บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่หนึ่งที่ข้าพเจ้านาย Pae Sakda Jaritngam ขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกาวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขะโมคคัง สาคีกาเม จารุเป คิริสิขะระตะเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเถ จาคาเม ตารุวนาคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมา จายัน ตุเทวา ชลันทลวิสเม ยัคขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโวเมสุณันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณัง อัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา เอวัม สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะทวารัตตะ เยนะกะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะสิกขาปะทานิ สมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะสิกขาปะทานิ สมาทิยามิ